องค์กรและกลุ่มต่างๆในพระศาสนาจักเป็นของประธานเป็นสมบัติล้ำค่าในพระศาสนาจากักนั่นคือสิ่งที่พวกลูกเป็นองค์กรและกลุ่มต่างๆเหล่านี้ช่วยฟื้นฟูพระศาสนาจักด้วยความสามารถในการเสวนาในภารกิจการประกาศข่าวดี ในแต่ละวันพวกเขาค้นพบวิธีใหม่ๆในการแสดงถึงความน่าดึงดูดใจและความใหม่แห่งพระวรสารด้วยพระพรพิเศษของพวกเขาพวกเขาทำสิ่งนี้ได้อย่างไรพูดภาษาก็ต่างกันแต่ความคิดสร้างสรรค์ต่างหากที่สร้างความแตกต่างเหล่านี้แต่เข้าใจตนเองและทำตนเองให้เข้าใจอยู่เสมอและทำงานรับใช้วิชอปและเขตวัดเพื่อหลีกเลี่ยงสิ่งล่อใจที่จะประชิดต,ตัว ซึ่งอาจเป็นอันตรายใช่ไหมเคลื่อนไหวอยู่เสมอตอบสนองต่อแรงกระตุ้นของพระติเจ้าต่อความท้าทายต่อการเปลี่ยนแปลงในโลกปัจจุบันรักษาความสมานสมคคีกับพระศาสนาจักรเนื่องจากความสมานสมคคีเป็นของประธานจากพระติเจ้า ให้เราภาวนาเพื่อองค์กรและกลุ่มต่าง,างๆค้นพบพันธกิจของพวกเขาในแต่ละวันอีกครั้งภารกกิจการประกาศข่าวดีและเพื่อพวกเขาจะใช้พระพรพิเศษของตนเองเพื่อตอบสนองความต้องการของโลกการรับใช้สังคม